อ่า
อืมอันนี้แหละ
ข้อนี้ออกข้อสอบนะครับ
เปิดมาถึงหน้าแรก
จะเน้นเลยนะครับ
จะมีก็เลยเลย
ข้อนี้นี่คือโจทย์ถามว่า ถามว่า
ไม่แน่ใจว่าของมันไหม
เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่
ยังมองเนี่ย
อ่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่อ่าอันนี้คือโจทย์นะครับ
ถ้าจริงแล้วให้เป็นเว็บถ้าจริงแล้วให้เป็นเว็บ
เขาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่และให้เราทำกี่วิธี สองวิธีนี่วิธีที่หนึ่งอันนี้วิธีที่สองอ่าแบ่งครึ่ง
ทำไมบิ๊กซีไม่ลงรถอ่ะ ทำไมต้องเป็นจริง
อ่าวิธีที่หนึ่ง
ถ้าถ้าสมมติเรามันมีเพื่อนเชื่อ
วิธีหนึ่ง ที่ผมให้ทำก็คือ สร้างตาราง
ง่ายไหม
อ่าสร้าง
เปิดแผนต้นไม้
ตาราง อ่าวิธีที่สอง วิธีที่สองคือแผนภาพ
อืม แต่ภาพไม้ใช่ไหม
อ่าภาพต้นไม้ อ่าสร้างตารางเห็นไหมมันจะไล่อย่างนี้ อ่าถ้ามีแค่ P กับ Q ก็สองสองคอลัมน์อ่าจริงจริงเท็จเท็จจริงเท็จสลับกัน อ่าแล้วตัวที่ต้องหาตัวต่อไปคือนิเสธ Q ก็คือคอลัมน์ที่สามตัวที่สี่ที่เราต้องหาก็คือ อ่า P และ
P และ Q
Q ก็คือตัวนี้ อ่าพอได้สองตัวนี้คอลัมน์ที่สามกับสี่ปุ๊บแล้วเราก็หาในคอลัมน์สุดท้ายก็คือเอาไปทำอะไรเอาไปท่าแล้วนะครับมองตำแหน่งให้ตรงอันนี้ก็คือคำตอบสุดท้ายแล้วก็ดูเงื่อนไขว่า อ่าถ้าจริงหมดเป็นสัจจะ
เอาไป
นิรันดร์แต่ถ้าไม่ใช่
ไปเปิดตัว
ก็ไม่เป็นสัจจะนิรันดร์นะครับก็ตอบอ่าดังนั้น
ชื่อ
สี่สี่สองศูนย์สอง
อันนี้คำตอบก็ตอบเองนะ
สี่สองศูนย์สอง
อ่าตอบเอง
หนึ่งศูนย์สอง
อ่าได้ได้อะไรก็ตอบ อ่าข้อสอง วิธีที่สองนะครับก็คือแผนภาพต้นไม้อันนี้โจทย์
ตอบตาม
เครื่องหมายที่อยู่นอกสุดก็คือ ถ้าแล้วถ้าแล้วต้องบังคับเลยต้องเป็นอะไรเป็นเท็จทำขึ้นไปข้างบนทำไปเรื่อยๆจนถึงตัวข้างบนสุดให้เราทำจากล่างขึ้นไปข้างบนอ่าแล้วให้เราดูสองตัว Q ตัวทางซ้ายกับ Q ตัวทางขวาดูว่าสองตัวนี้มันขัดแย้งกันหรือไม่ นะครับถ้าขัดแย้ง
แย้งนี่หว่า
ถ้าขัดแย้งเป็นสัจจะนิรันดร์แต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์อ่าตอบเองนะ
แย้งนี่หว่าเนี่ย
อ่าตอบเอง
แย้งแย้งแย้ง
นี่คือข้อสองอ่าข้อนี้นะครับออกข้อสอบมิดเทอม
อะไรครับ
ข้อนี้ข้อนี้แหละ
เจริญ
ไม่อาจารย์มีโจทย์มาให้อย่างเดียวนะคาดการณ์เอง
ข้อสองไม่ออก
โจทย์นี้ได้ไหมอาจารย์
เปลี่ยนครับ
ฮะ
โอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนแล้วมั้ง
คล้ายๆแต่เปลี่ยนโจทย์แต่ทำคล้ายๆกัน
ก่อนสอบอาจารย์ทิ้งนะ
ออกข้อสอบมิดเทอมข้อ ประมาณข้อไหนวะข้อหนึ่ง
กรณีจะเยอะไหมครับเนี่ย จะเยอะขึ้นไหม
มี มีข้อกลางไหมครับ
ไม่มีครับ
กกรณีจะเยอะขึ้นไหมครับ
อาจารย์อยากได้กระดาษเปล่า
กรณีมีแค่สองกรณี ไม่ไม่ไม่ยาวแบบแปดไม่ใช่ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าต่อมา ข้อสามที่จะออกข้อสอบ ก็คือข้อนี้แหละนะครับ
ข้อสามก็ออกข้อหนึ่งก็ออกข้อสองก็ออกข้อสามก็ออก
ถ้าทีมนั้นเก็ตเป็นเว็บ
ไม่หาทำเลยดีกว่า
P O E เป็นเกต ถูกไปแล้ว